ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นน่าใช้น่าสนใจมากๆนะคะ ใครที่ติดตามไว้นะคะ แจ้งเตือนปุ๊บเข้ามาดูคลิปได้เลยนะคะ ขอต้อนรับนะคะ ผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะคะ ที่นี่ก็มีรถสวยๆ คัดคุณภาพพรีเมียม ตั้งใจคัดมาให้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 999 บาท คือจบทุกอย่างนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงทุกบ้านเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น Ford Everest นะคะ 2.2 ตัว Titanium Plus นะคะ เขาเป็นรถปี 2018 ไมล์วิ่งไปไม่ถึงแสนนะคะ รถบ้านเดิมๆ สวยๆ เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับรถ 7 ที่นั่งนะคะที่น่าสนใจและน่าใช้นะคะ พร้อมออปชั่นนะคะที่จัดให้คุ้มค่ามากๆ คันนี้ก็เป็นรถสีเทานะคะ เป็นสีเทาดำทุกคนนะคะ พร้อมโลโก้นะคะ โลโก้ Everest นะคะ โลโก้ที่เป็นแบบ สัญลักษณ์นะคะ ที่ทุกคนแบบว่า อาจจะเรียกว่า Mustang ก็ได้นะคะ สวยไหม สวยเนาะนะคะ สัญลักษณ์รูปม้าทุกคนนะคะ ไฟหน้า Daylight Projector ตัดหมอกให้ครบชุดนะคะ และนี่คือเซ็นเซอร์ด้านล่างอีก 4 ตำแหน่งด้วยนะคะ เป็นรถที่เข้ามาแล้วก็อยากจะรีบรีวิวให้ดูกันเลยนะคะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ ยางใหม่นะคะ เป็นยางโอตานิขอบ 20 ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีตกแต่งลาย Kevlar มาให้ด้วยนะคะ มือจับก็ตกแต่งลาย Kevlar มาให้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ รถเป็นสีเทาดำนะคะพลอยว่าดูแลรักษาง่ายนะคะ จะเลอะเปื้อนก็มองไม่ค่อยเห็นนะ ดูกลมกลืนไปหมดเลยนะคะ แต่คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขัดเคลือบสีทำสปาให้นะคะกล้องด้านหลังมีมาให้คิ้วโครเมียมเอเวอเรสต์ด้านหลังค่ะ เซ็นเซอร์มีมาให้อีกนะคะ ประตูท้ายนะคะ เปิดปิดไฟฟ้าแบบนี้ นี่เลยนะคะ เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นภายในนะคะ พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่ปูพรมยางมาให้แล้วนะคะ ได้เบาะนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ กดปุ่มได้เลย ปรับไฟฟ้าลงไปได้นะคะ ก็จะเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้อีกนะคะสำหรับใครที่อยากดูว่าน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมไหมให้ดูเลยนะ น็อตเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมค่ะ นี่คือรถที่ตั้งใจคัดคุณภาพมาให้ ภายในนะคะ ก็มีซันรูฟให้ค่ะ ได้เบาะหนังดำนะคะ ทั้ง 7 ที่นั่งเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับ Ford Everest นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่พลอยแบบว่าได้สัมผัสก็ประทับใจแล้วนะทุกคน นี่จ้ะนะคะ เบาะก็ปรับเอนได้นะคะ ปรับเบาะได้ตรงนี้เลยนะคะ ปรับขึ้นลงได้นะคะ ใส่คาร์ซีทก็ได้นะคะ ที่พักแขนที่วางแก้วมีให้ครบเลยค่ะ ปรับแรงลมนะคะ ตรงนี้เลยสำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะ มีปลั๊กเสียบให้นะคะ power outlet ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ และนี่คือ sunroof ของเขานะคะ สวยมากทำให้รถภายในดูแบบว่า luxury ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับที่นั่งของคนขับกันบ้างค่ะ โอเคนะคะ ที่นั่งของคนขับนะคะ ก็ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้มาให้นะคะ มีแอร์แบ็กด้านข้างมาให้แน่นอนนะคะ นี่คือ ความโปร่งโล่งสบายนะคะของตัวรถค่ะ กุญแจนะคะมีให้ 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ รถปี 2018 ทุกคน รถปี 2018 นะคะ ไมล์วิ่งไปแค่ 92220 นะคะ วิ่งไป 92,220 โลเท่านั้นนะคะ วิ่งไปน้อยมาก นี่ค่ะพวงมาลัยนะคะ ตกแต่งลาย Kevlar ให้นะคะ Cruise Control แจ้งเตือนนอกเลนนะคะ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นระบบรักษาความปลอดภัยนะคะที่ครบครันมากๆ ฝั่งซ้ายก็ปรับเสียงขึ้นเสียงลงรับสายวางสายนะคะได้เลย โอเคนะคะ มาดูกันที่คอนโซลนะคะ คอนโซลก็มาพร้อมกับจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะคะ และนี่นะคะก็เป็นระบบนำทาง Navigator นะคะ ก็สามารถกดปุ่มใช้งานได้เลยนะคะ ไปแอปพลิเคชันต่างๆ ก็จิ้มได้เลยค่ะนะคะ แอร์ก็ปรับได้ง่ายๆนะคะ ปรับอิสระซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ ปรับแรงลมก็ได้ด้วยนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ถัดลงมาด้านล่างก็ปรับแอร์ได้ด้วยเช่นกันค่ะ Power Outlet มีให้ 2 ตำแหน่งค่ะ ช่องเสียบสาย USB 2 ตำแหน่งตรงนี้ด้วยนะคะ กล่องใส่เหรียญน่ารักมาก <laughs> นะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้แบบนี้มาให้นะคะเพื่อนๆค่ะ คันนี้ก็จะมีเอกสารติดรถมาให้นะคะ ภาษีพรบเราต่อให้ครบชุดเลยนะ ด้านบนนะคะมีกล่องใส่แบบใส่แว่นนี้เลยให้เลยนะ ปกติเพื่อนใส่กันไหม นะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของซันรูฟนะคะ ก็สามารถเปิดปิดนะคะได้ใช้งานง่ายๆเลยนะคะนี่ ก็เปิดรับแดดได้รับลมได้นะคะ แบบนี้เลยเปิดปิดระบบไฟฟ้า นี่นะคะ สวยมากๆ ก็เป็นอีก ระบบหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้ทุกคนนะคะได้ enjoy กับธรรมชาติเวลาเดินทางมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะปรับนะคะในส่วนของกันแดดนะคะมาให้ตรงนี้ด้วย มีครบครันจริงๆทุกคนนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจคันนี้แล้วนะคะ ถูกใจรีบเลยนะ น้องมาคันเดียวพลอยมีอย่างละคัน นะคะพลอยมีอย่างละคันนะ ไฮไลท์ของเขาคือ Ford Everest Titanium Plus นะคะ เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ปี 2018 ราคาคันนี้อยู่ที่ 699,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 11,702 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดค่ะ รถปี 18 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 92,220 โลเท่านั้น ถือว่าคุ้มมากนะคะ ใครที่ถูกใจนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลย ปรึกษาเคสก่อนได้นะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คุยกับพลอยได้นะคะ ปรึกษาเคสกันได้เลยนะคะถ้าใครพร้อมแล้วก็มาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ